วันนี้เรามายลโฉมผู้มาเยือนจากนอกระบบสุริยะทั้งสาม เทหวัตถุที่น่าสนใจอย่างยิ่งในทางดาราศาสตร์ เริ่มจากดวงล่าสุดที่เพิ่งเดินทางผ่านห้วงอวกาศอันแสนยาวไกล และผ่านเข้ามายังระบบสุริยะชั้นในของเรา นั่นคือดาวหาง สาม ไอ Atlas โดยมันเป็นวัตถุระหว่างดาว Interstellar Object เป็นดวงที่ สาม ที่ได้รับการยืนยันว่า มันมีการโคจรผ่านเข้ามาในระบบสุริยะของเรา ต่อจากเจ้าเรือใบอวกาศ Oumuamua ที่ผ่านเข้ามาในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด และดวงที่ สอง คือดาวหาง สอง ไอ Borisov ที่ผ่านเข้ามาในช่วงปี สองพันสิบเก้า โดยเจ้าดาวหาง สาม ไอ Atlas ดวงนี้ มันถูกตรวจพบเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบห้า โดยกล้องโทรทรรศน์สำรวจ Atlas Asteroid Terrestrial Impact Last Alert System ในประเทศชิลี ซึ่งชื่อ สาม ไอ Atlas ของมันนี้มาจากเลข สาม หมายถึงมันเป็นวัตถุระหว่างดาวดวงที่ สาม ที่ถูกค้นพบ ส่วนอักษร I ย่อมาจาก Interstellar ที่หมายถึงวัตถุระหว่างดวงดาว ส่วนคำว่า Atlas นั้นมาจากชื่อโครงการของกล้องโทรทรรศน์ที่สามารถตรวจพบมันได้นั่นเอง และเจ้าดาวหาง สาม ไอ Atlas ดวงนี้มันมาจากไหนนั้น นักดาราศาสตร์เชื่อกันว่า มันอาจถูกเหวี่ยงออกมาจากระบบดาวแห่งอื่นที่อยู่ห่างไกลแสนไกล เมื่อหลายพันล้านปีมาแล้ว และมันเดินทางข้ามห้วงอวกาศลึกอันเวิ้งว้าง ล่องลอยผ่านเข้ามายังระบบสุริยะชั้นในของเรา จากการวิเคราะห์ทางสถิติ ชี้ให้เห็นว่าดาวหาง สาม ไอ Atlas ดวงนี้ มันอาจมีอายุเก่าแก่ถึง เจ็ดพัน ล้านปีเลยทีเดียว ซึ่งมันเก่าแก่กว่าระบบสุริยะของเราเสียอีก ส่วนองค์ประกอบของมันนั้น มันถูกจัดอยู่ในวัตถุประเภทดาวหาง หรือคอมเมต ซึ่งนั่นหมายความว่ามันอาจมีองค์ประกอบหลักที่เป็นน้ำแข็ง และสารระเหยง่าย Volatile Compounds ที่เมื่อดาวหางคอมเมตพวกนี้มีการเคลื่อนที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์เรา พื้นผิวของพวกมันจะเกิดการระเหิดกลายเป็นฝุ่นแก๊ส โดยนักดาราศาสตร์ตรวจพบอนุมูลอิสระ Hydroxy Radicals ซึ่งเป็นผลจากการสลายตัวของไอน้ำด้วยรังสีพลังสูงที่แผ่มาจากดวงอาทิตย์ โดยเจ้าอนุมูลอิสระ Hydroxy Radicals ตัวนี้ มันมีความไวต่อปฏิกิริยาสูง และอายุสั้นมากๆเพียงช่วงเสี้ยววินาที มันสามารถทำลายโมเลกุลสำคัญสำคัญที่อยู่ภายในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต อย่างเช่นพวก ดี เอ็น เอ โปรตีน และไขมันได้อย่างง่ายดาย
โดยการตรวจพบสารอนุมูลอิสระ Hydroxyl Radicals ที่ได้มานี้ เป็นการยืนยันผลทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญ ที่ชี้ชัดว่าวัตถุนี้มีพฤติกรรมที่เป็นดาวหาง โดยมีโมเลกุลของน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญ นอกจากนี้ยังมีการตรวจพบสารประกอบไดอะทอมิกคาร์บอนที่ทำให้เจ้าดาวหาง สาม ไอ Atlas ดวงนี้เรืองแสงเป็นสีเขียว โดยสารประกอบไดอะทอมิกคาร์บอนนั้น มันเป็นโมเลกุลที่ประกอบด้วยอะตอมของธาตุคาร์บอนสองอะตอมเชื่อมต่อกัน มีลักษณะเป็นก๊าซสีเขียวที่ไม่เสถียร สามารถพบเห็นมันได้ในแหล่งที่มีพลังงานสูงๆ อย่างเช่น ในกระแสไฟฟ้าอาร์ค หรือพบบนดาวหาง และพบได้ในเปลวไฟที่เกิดขึ้นจากการเผาไหม้ของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนกับออกซิเจนในอากาศ ลักษณะของเปลวไฟจะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับการเผาไหม้ว่ามันสมบูรณ์หรือไม่ ถ้าเป็นการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ จะให้เปลวไฟเป็นสีน้ำเงิน แต่หากเป็นการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ จะให้เปลวไฟสีเหลือง ซึ่งมักจะมีเขม่าวควันเข้าด้วย ส่วนรูปร่างและขนาดของดาวหาง สาม ไอ Atlas ตรงนี้ กล้องโทรทัศน์อวกาศ Hubble Space Telescope ได้เผยให้เห็นภาพถ่ายแกนนิวเคลียสของมัน โดยมีกลุ่มแก๊สและฝุ่นอยู่รอบๆนิวเคลียส ที่เป็นรูปทรงคล้ายหยดน้ำ ขนาดโดยประมาณของเจ้าดาวหาง สาม ไอ Atlas ตรงนี้ มันอาจใหญ่โตถึง สาม กิโลเมตรเลยก็เป็นได้ ดาวหาง สาม ไอ Atlas เดินทางผ่านห้วงอวกาศอันแสนยาวไกลด้วยความเร็วที่สูงมากๆ ผ่านเข้ามาในระบบสุริยะของเรา ในลักษณะเส้นทางการโคจรแบบ hyperbolic orbit ซึ่งบ่งชี้ว่าดาวหาง สาม ไอ Atlas มันไม่ถูกผูกมัดทางแรงโน้มถ่วงกับดวงอาทิตย์ของเรา เมื่อมันเคลื่อนที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์ มันจะเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นไปถึง สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตรต่อชั่วโมง ณ จุดพาริฮีเลียนที่ตัวดาวหางเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด และเมื่อโคจรออกไปแล้ว มันจะไม่มีวันหวนกลับมายังระบบสุริยะของเราอีกตลอดไป คือไปแล้วไปลับนั่นเองค่ะ โดยเจ้าดาวหาง สาม ไอ Atlas มันโคจรเข้าใกล้จุดเพอริฮีเลียนมากที่สุด ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ที่ระยะทาง สองร้อย ล้านกิโลเมตร ประมาณ หนึ่งจุดสามห้า หน่วยดาราศาสตร์ หรือ หนึ่งจุดสามห้า เอ ยู หรือจากจุดพิกัดเมื่อมองมันจากดาวเคราะห์โลก เจ้า สาม ไอ Atlas มันจะอยู่ด้านหลังดวงอาทิตย์พอดี และจุด closest approach to Earth ที่อยู่ใกล้กับโลกของเรามากที่สุดในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ ที่ระยะห่างประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านกิโลเมตร หรือ หนึ่งจุดแปด เอ ยู
ส่วนการมองดูมันด้วยตาเปล่านั้นไม่อาจมองเห็นมันได้ เนื่องจากค่าความสว่างปรากฏ apparent magnitude ของมันนั้น อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง เราจึงไม่สามารถมองเห็นมันได้ด้วยตาเปล่า จะต้องใช้กล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ ที่มีรูรับแสงตั้งแต่ แปด นิ้ว หรือ ยี่สิบ เซนติเมตรขึ้นไป จึงจะสามารถมองเห็นมันได้อย่างชัดเจน ซึ่งการศึกษาองค์ประกอบของดาวหาง สาม ไอ Atlas ในครั้งนี้ จะช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถเปรียบเทียบกับองค์ประกอบของดาวหางที่เกิดขึ้นภายในระบบสุริยะของเราได้ เพื่อเรียนรู้องค์ประกอบและการก่อตัวของระบบดาวแห่งอื่น ๆ ในระดับที่สามารถลงถึงรายละเอียดมาก ๆ ได้ ส่วนทฤษฎีหรือแนวคิดที่ว่าเจ้า สาม ไอ Atlas มันอาจมีความเชื่อมโยงกับเอเลี่ยน หรืออาจเป็นยานอวกาศที่มาจากนอกโลกนั้น ทฤษฎีนี้มันถูกหักล้างโดยการตรวจพบหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่สามารถพิสูจน์ได้ชัดเจน ตัวอย่างเช่น การที่ดาวหาง สาม ไอ Atlas มันมีการปล่อยสารอนุมูลอิสระ Hydroxyl Radicals และมีกลุ่มแก๊สและฝุ่นอยู่รอบๆนิวเคลียส ที่เป็นรูปทรงคล้ายหยดน้ำ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์สามารถยืนยันได้ว่า วัตถุนี้มีพฤติกรรมของดาวหางที่เป็นไปตามธรรมชาติ และต่อไปจะเป็นข้อมูลของผู้มาเยือนจากนอกระบบสุริยะรายแรก นั่นคือเจ้าเรือใบอวกาศ โอมูอามัว เทหวัตถุลึกลับที่มาจากนอกระบบสุริยะ และมันมากับทฤษฎีที่ว่า มันไม่ใช่ดาวเคราะห์น้อย และไม่ใช่ดาวหาง หากแต่มันเป็นเรือใบอวกาศที่มาจากต่างดาวนั้น ทางช่องเองคิดว่ามันก็มีความเป็นไปได้อยู่ไม่น้อยเลย
โดยเจ้าโอมัวมัว มันเป็นวัตถุระหว่างดวงดาว Interstellar Object วัตถุแรกที่ผ่านเข้ามาในระบบสุริยะของเรา ชาวโลกได้มีโอกาสรู้จักกับวัตถุจากนอกระบบสุริยะนี้เป็นครั้งแรก และได้ให้ชื่อกับมันว่าโอมัวมัว โดยนักดาราศาสตร์ตรวจพบมันได้ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันสิบเจ็ด บนแนววิถีไฮเพอร์โบลิกที่เยื้องศูนย์กลางเป็นอย่างมาก หลังผ่านจุดเพริเฮเลียน ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดประมาณ สี่สิบ วัน จากการสังเกตโดยกล้องโทรทรรศน์ Panoramic Survey Telescope and Rapid Response System หรือ PanSTARRS พบว่าวัตถุชิ้นนี้มันมีระยะห่างจากโลก ไกลออกไปประมาณ แปดสิบห้า เท่าของระยะทางระหว่างโลกถึงดวงจันทร์ โดยมีทิศทางมุ่งหน้าออกจากดวงอาทิตย์ของเรา โดยเทหวัตถุนี้มันมีคุณสมบัติที่แสนแปลกประหลาดอยู่หลายประการ ที่ทำให้นักดาราศาสตร์ต้องประหลาดใจ ซึ่งในตอนแรกพวกเขาคิดว่ามันเป็นแค่ดาวหางหรือคอมเมต แต่หลังจากนั้นก็ได้มีการจำแนกใหม่ว่ามันเป็นดาวเคราะห์น้อย หรือแอสเทอรอยด์ ซึ่งในขณะนั้นมันเป็นวัตถุระหว่างดวงดาว Interstellar Object กลุ่มใหม่วัตถุแรก และในอีก เจ็ด เดือนต่อมา ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันสิบแปด นักดาราศาสตร์ได้รายงานว่าเจ้าโอมัวมัวนั้นมันเป็นดาวหางไม่ใช่ดาวเคราะห์น้อยตามที่เคยได้จำแนกเอาไว้ตั้งแต่แรก โดยมันกำลังเคลื่อนที่มายังระบบสุริยะชั้นใน และจะค่อยๆเคลื่อนที่ออกจากระบบสุริยะของเรา กลับออกสู่พื้นที่อวกาศระหว่างดาวฤกษ์อีกครั้ง เวลาที่วัตถุนี้ใช้ในการเดินทางท่ามกลางดวงดาว ในแผ่นจานของกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรานั้น ไม่อาจทราบได้ว่าใช้เวลาเนิ่นนานเพียงใด
โดยเจ้าโอมัวมัว มันเป็นเทหวัตถุขนาดเล็ก ซึ่งมีขนาดประมาณ แปดร้อยคูณหนึ่งร้อย ฟุต และมีสีดำออกไปในทางแดง คล้ายกับวัตถุในระบบสุริยะชั้นนอก ซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบความเร็วของมันกับความเร็วแสงในระยะทางระหว่างดวงอาทิตย์มาอย่างโลกนั้น อนุภาคของแสงจะใช้เวลาในการเดินทางเพียง แปด นาทีเท่านั้น
ส่วนเจ้าโอมูโอมัวจะใช้เวลาในการเดินทางยาวนานถึง สอง เดือนกว่าจะมาถึงยังโลกของเรา ส่วนจรวดที่มนุษย์สร้างขึ้นมานั้น มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เจ้าโอมูโอมัวมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงถึง แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อวินาทีเลยทีเดียว และยังมีความเห็นอีกด้านที่เชื่อว่าเจ้าโอมูโอมัวนั้น มันไม่ใช่ดาวเคราะห์น้อย ไม่ใช่ดาวหาง แต่มันเป็นเรือใบอวกาศที่มาจากต่างดาว เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันสิบหก ระบบการค้นหาสิ่งแปลกปลอมบนท้องฟ้า Panoramic Survey Telescope and Rapid Response System หรือ PanSTARRS วัน ได้ตรวจพบวัตถุใหม่ดวงหนึ่ง ชื่อโอมูโอมัว และหอดูดาวหลายแห่งบนภาคพื้น ได้ทำการเฝ้าติดตามเทหวัตถุดวงนี้ เพื่อคำนวณหาวงโคจร ขนาดและรูปร่าง ซึ่งเทหวัตถุดวงนี้มันได้เปิดเผยให้เห็นถึงองค์ประกอบอันแสนแปลกประหลาด วงโคจรของเจ้าโอมูโอมัวนั้น แสดงให้เห็นว่ามันเป็นวัตถุที่มีต้นกำเนิดมาจากระบบดาวแห่งอื่น ไม่ใช่มีต้นกำเนิดมาจากระบบสุริยะของเรา โดยมันมีรูปร่างเรียวยาวเหมือนรูปทรงซิการ์ ซึ่งไม่เหมือนวัตถุใดในระบบสุริยะของเราที่เราเคยพบมาก่อน และยังมีการค้นพบหลักฐานเพิ่มเติมอีกว่า เทหวัตถุนี้มันได้เกิดการคายแก๊สขนาดเล็ก คล้ายๆกันกับที่พบในดาวหางอีกด้วย โดยองค์ประกอบที่แปลกประหลาดนี้ได้ทำให้นักดาราศาสตร์สันนิษฐานถึงต้นกำเนิดของวัตถุนี้ ว่ามันอาจจะเป็นยานอวกาศที่มาจากดาวดวงอื่น นอกระบบสุริยะเรา โดยโครงการ Breakthrough Listen เพื่อค้นหาสัญญาณของสิ่งมีชีวิตในจักรวาล ได้มีการแบ่งปันข้อมูลการสังเกตการเบื้องต้นกับทั่วโลก รวมถึงการสำรวจเพื่อพยายามตรวจจับสัญญาณวิทยุจากวัตถุ ซึ่งเทหวัตถุนี้มันอาจจะมีวิทยาการและเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าซ่อนอยู่ และล่าสุดนักวิทยาศาสตร์จากศูนย์ฟิสิกส์ดาราศาสตร์ Harvard Smithsonian Center for Astrophysics ได้ตั้งสมมุติฐานทฤษฎีใหม่ที่แหวกแนว โดยนำเสนอว่าเจ้าโอมูโอมัว มันอาจจะเป็นเรือใบอวกาศที่มีที่มาจากดาวดวงอื่น ซึ่งทฤษฎีนี้อาศัยข้อมูลจากการสำรวจที่ได้ในช่วงหลังๆมานี้ โดยการกล้องโทรทัศน์อวกาศ Hubble Space Telescope และได้พบว่า
ตำแหน่งของเจ้าอูมัวมัวนั้น ปัจจุบันมันมีพิกัดตำแหน่งที่ล้ำหน้าไปจากตำแหน่งที่มันควรจะเป็น ซึ่งถ้าหากว่ามันเคลื่อนที่ภายใต้อิทธิพลของสนามความโน้มถ่วงที่ได้รับมาจากดวงอาทิตย์เพียงอย่างเดียว มันก็ไม่น่าที่จะมีความเร็วขนาดนี้ ซึ่งนั่นอาจแสดงให้เห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เจ้าอูมูมัวนั้นเคลื่อนที่เร็วขึ้น อย่างเช่น เกิดการคายแก๊ส ซึ่งเป็นที่มาของทฤษฎีที่ว่ามันอาจเป็นวัตถุจำพวกดาวหาง ตามที่ได้มีการเผยแพร่ไว้ก่อนหน้านี้ แต่นักวิทยาศาสตร์ไม่คิดเช่นนั้น โดยให้ความเห็นแย้งว่า ถ้าเจ้าอูมัวมัวมันเป็นดาวหางจริง แล้วทำไมมันถึงไม่มีการคายแก๊สให้เห็นในช่วงที่กำลังเข้าใกล้ดวงอาทิตย์เลย และนอกจากนี้ ถ้าหากว่ามันเกิดจากการคายแก๊สของวัตถุนี้จริง การคายแก๊สก็จะไม่มีผลเพียงแต่แค่เพิ่มความเร็วให้มันเพียงเท่านั้น แต่จะยังส่งผลไปถึงความเร็วในการหมุนรอบแกนตัวเองของมันอีกด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ยังไม่มีการตรวจพบเลยในเทหวัตถุนี้ ซึ่งนั่นทำให้นักวิทยาศาสตร์พิจารณาถึงความเป็นไปได้ว่า เจ้าอูมัวมัวมันอาจจะเป็นเรือใบอวกาศที่มาจากระบบดาวแห่งอื่นก็เป็นได้ ซึ่งเรือใบอวกาศนี้อาจจะเป็นยานอวกาศรูปแบบหนึ่ง ที่มีโครงสร้างเป็นแผ่นกว้าง น้ำหนักเบา โดยอาศัยแรงดันจากการแผ่รังสีของดาวฤกษ์เป็นแรงในการขับเคลื่อนยาน และในขณะนี้นักวิทยาศาสตร์จำนวนหนึ่งก็กำลังพัฒนาระบบเรือใบอวกาศอยู่ เช่น องค์การ Breakthrough Starshot ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตบนโลกอื่น ที่มีเทคโนโลยีสูง และได้ทำการส่งเรือใบอวกาศนี้มาสำรวจยังระบบสุริยะของเราก็เป็นได้ ทฤษฎีเรือใบอวกาศนี้นำมาใช้อธิบายถึงสาเหตุของการเร่งความเร็วของเจ้าอูมัวมัว เพราะว่าเมื่อเจ้าอูมัวมัวนั้นมันหนีออกจากระบบสุริยะของเราแล้ว แรงดันรังสีที่แผ่มาจากดวงอาทิตย์ของเราก็จะช่วยเร่งความเร็วให้มัน และนอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังได้อธิบายอีกว่า เป็นไปได้ว่าเจ้าอูมัวมัวนั้นจะเป็นเพียงซากเรือใบอวกาศที่หมดอายุการใช้งานแล้ว แต่ก็ยังคงล่องลอยไปในห้วงอวกาศโดยไร้ซึ่งจุดหมายปลายทาง ซึ่งเป็นสาเหตุที่โครงการ Breakthrough Listen ออกตรวจหาสัญญาณวิทยุต่างๆจากวัตถุนี้ไม่ได้นั่นเอง และในอีกไม่กี่ปีต่อมา ก็ได้มีวัตถุระหว่างดวงดาว Interstellar Object ที่มาจากระบบดาวแห่งอื่นดวงที่สอง ก็ได้มีการปรากฏตัวขึ้นมาในชื่อของดาวหางบริซอฟ โดยนักดาราศาสตร์ได้ให้ความสนใจแก่เทหวัตถุที่มาจากระบบดาวแห่งอื่นดวงนี้มาก ซึ่งจากการศึกษาก็ได้เกิดคำถามขึ้นมากมายว่า เทหวัตถุเหล่านี้นั้นมาจากที่แห่งใดกัน และยังคงมีอยู่อีกมากเพียงใด การที่มีวัตถุตัวอย่างให้ศึกษาเพียงสองดวง ก็ทำให้การหาคำตอบเหล่านี้นั้นมันไม่ง่ายเลย แต่อย่างไรก็ตามความรู้ความเข้าใจในเรื่องการกำเนิดของดาวฤกษ์และระบบสุริยะ
ก็อาจจะช่วยให้เรานั้นทำความเข้าใจเกี่ยวกับต้นกำเนิดของเทหวัตถุประเภทนี้ได้ และทราบถึงสาเหตุของการหลุดออกจากวงโคจรจากดาวฤกษ์แม่ของมัน ซึ่งนักวิจัยได้พยายามศึกษาหาคำตอบว่าเพราะอะไรเจ้าอูมัวมูมัวและดาวหางบริซอฟนี้ พวกมันหลุดออกจากระบบสุริยะต้นกำเนิดของมันได้อย่างไร
รายงานการวิจัยได้อธิบายว่าเมื่อดาวฤกษ์อยู่ใกล้กัน สนามความโน้มถ่วงของดาวฤกษ์ทั้งสอง ก็จะมีอันตรกิริยา interaction ระหว่างกัน จนเกิดการรบกวนวงโคจรของเทหวัตถุที่เป็นบริวารของดาวฤกษ์ที่โคจรอยู่รอบๆ ทำให้เกิดการสูญเสียเสถียรภาพ จนถึงขั้นหลุดกระเด็นออกจากวงโคจรได้ โดยเงื่อนไขนี้อาจเกิดขึ้นได้มากที่สุดในช่วง สิบ ล้านปีแรก นับจากที่ดาวฤกษ์ได้เริ่มมีการก่อตัวขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้น เนื่องจากดาวฤกษ์ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นมาหรืออยู่รวมกันเป็นกลุ่ม พวกมันไม่ได้เกิดขึ้นมาอย่างโดดเดี่ยว ดาวฤกษ์พวกนี้มีโอกาสสูงที่จะอยู่ใกล้กันมากจนเกินไป และมวลของดาวฤกษ์ก็มีผลต่อระดับความรุนแรงของการรบกวนดาวบริวารเป็นอย่างมาก ซึ่งดาวฤกษ์ที่มีมวลมาก บางทีเขาใกล้กันในระยะห่าง สองร้อยห้าสิบ หน่วยดาราศาสตร์ ก็อาจจะทำให้วัตถุอย่างดาวเคราะห์น้อยของดาวฤกษ์ทั้งสอง หลุดกระเด็นออกไปมากกว่าครึ่งเลยทีเดียว และนักดาราศาสตร์ยังสามารถคาดการณ์ถึงความเร็วที่วัตถุกำลังจะหลุดออกมาได้อีกด้วย ดาวเคราะห์น้อยส่วนใหญ่จะโคจรอยู่ใกล้ดาวฤกษ์ของมัน วัตถุจะอยู่ห่างออกมามาก และย่อมมีโอกาสที่จะหลุดออกจากระบบสุริยะของมันได้ง่ายกว่า ดังนั้นนักดาราศาสตร์จึงเชื่อได้ว่า เทหวัตถุที่ล่องลอยพเนจรไปมาในห้วงอวกาศส่วนใหญ่ น่าจะเป็นเทหวัตถุจำพวกดาวหางอย่างเช่นดาวหางบริซอฟเสียมากกว่า ซึ่งจากกรณีนี้ อุบัติการณ์อื่นบางอย่างก็อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ในรูปแบบนี้เช่นเดียวกัน อย่างเช่น ดาวเคราะห์แก๊สยักษ์แบบดาวพฤหัสบดี ที่มีแรงโน้มถ่วงมากพอที่จะสามารถเหวี่ยงดาวเคราะห์น้อย ให้กระเด็นหลุดออกไปจากระบบดาวของมันก็ได้เช่นกัน นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า ไม่เพียงแต่พวกเราที่จะมีโอกาสได้พบเห็นเทหวัตถุต่างๆ ที่หลุดลอยออกมาจากระบบดาวแห่งอื่นๆ แต่อารยธรรมในระบบดาวแห่งอื่นๆ ก็มีโอกาสสูงเช่นกัน ที่จะได้พบเทหวัตถุที่หลุดมาจากระบบสุริยะของเราได้เช่นกัน